รุ้งปนัสยาแกนนำกลุ่มราษฎรแจงผ่านทวิตเตอร์นะคะ จากกรณีที่ไปถามคำถามคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ว่าที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เกี่ยวกับเรื่องการยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จากกรณีนี้นะคะเกิดขึ้นจากการที่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ว่าที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร กล่าวในงานตลาดนัดราษฎร ที่สวนครัวองุ่นซอยทองหล่อเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาตอบคำถามรุ้งปนัสยาแกนนำกลุ่มราษฎร ในประเด็นการยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งคุณชัชชาติก็บอกว่าต้องมีความละมุนละม่อม โดยเริ่มจากการไม่เอามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มาเป็นเครื่องมือทางการเมือง แม้จะอดทนตั้งแต่ปฏิวัติมา แต่ว่าต้องมียุทธศาสตร์ในการเดิน อย่าไปเอาความโกรธความแค้นมาทำ เชื่อว่ามียุทธศาสตร์ในการเดินแล้วเวลาก็อยู่ข้างพวกเราด้วย ปรากฏว่าหลังจากนั้นนะคะ ทวิตเตอร์รุ้งปนัสยาก็โพสต์ข้อความขออนุญาตชี้แจงคำถามที่ถามคุณชัชชาติในวันนี้ บอกว่าหนูไม่ได้คาดหวังคำตอบอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้ต้องการโจมตีด้วย เป็นการถามอย่างซื่อๆ แค่อยากรู้อาจารย์คิดเห็นอย่างไร ซึ่งคุณชัชชาติเองก็มาตอบกลับนะคะ ขอบคุณที่รุ้งตั้งคำถามให้ผมที่สวนครัวองุ่นนะครับ ถามได้ทุกคำถามนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นนะคะ รุ้งก็ตอบกลับบอกว่าขอบคุณอาจารย์มากๆ ที่ตอบคำถามหนูชื่นชมอาจารย์และให้กำลังใจนะคะ และนี่นะคะก็เป็นการพบปะกันครั้งแรกของว่าที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และแกนนำกลุ่มม็อบราษฎรค่ะ